พี่น้องพามาดูเบื้องหลังก่อนครับ จอมยุทธนี่ครับ
เสี่ยวลงเป่า
เสี่ยวลงเป่ากองปราบปลาเอ้ยนะครับถ่ายเบื้องหลังอ่ะพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้เราพามาลงแหจับปลาบัตร สามพัน บาทนะครับ
ดูสิดูสิ
ฮะ
สาวหกคน
เออสาวหกคนอ๋ออะไรนะเช็คอ๋ออ๋อยี่อะไรนะยี่สิบหก
สาวสาวหก ยี่สิบหก
อ่า เราอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ บ่อประมาณถึงสองไร่ไหมครับสองไร่กว่าไหม ประมาณ สามไร่สามงานเอา นี่ครับ วันนี้เป็นปลานิลนะครับปลานิลพี่น้อง ก็รอลุ้นรอติดตามนะครับอะไรจะเด็ด
เห็นบ่ล่ะปลา
ใครจะเด็ด นะครับมีอะไรเด็ดๆแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวหามุมเหมาะๆพี่น้องเดี๋ยวอาจจะไปอยู่โซนนู่นครับ รอติดตามครับชาแรกใครจะซุ่มยุ่งกว่าใครนะครับ อ๋อพี่แดงเหรอครับนี่ครับแดงเมืองสวงครับเอ้ย ป้าพี่แดงบอกเขาแล้วแหละ จะเป็นคนแรกที่ซูมยุมกว่าใคร <laughs> อ่าเตรียมความพร้อมแล้วครับผมมาเมื่อกี้รอเซียนแหอีกท่านหนึ่งครับเพิ่งมาถึง อ่ะอยู่มุมนี้ครับ มุมฟังทางนู้นเดี๋ยวค่อย เดินเลาะไปดูพี่น้องเพราะว่ามันบังต้นไม้อยู่นะครับ อ่ะรอแค่สัญญาณนะครับ อ้าวพร้อมแล้วจวดมาพี่น้องเอาช็อตเด็ดชาแรกนะครับ บัตร สามพัน นะครับยี่สิบหกแพ นะครับอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมา ลุ้นกันครับช็อตเด็ดชาแรกใครจะซูมยุมกว่าใครครับ ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับ มาเอามุมนี้ก่อนแล้วครับเอามุมโซนนี้แหละก่อนโอ้ย ป๋าดูเสื้อเหลืองทางนู้นครับโดดตุ๊บดับตุ๊บดับโอ้ยดูตรงนี้เม็ดครับเม็ด มา ใครครับใครจะซูมยุ่งกว่าใครบึ๊บบึ๊บ ยังครับยังไม่ขึ้นนะครับ มามามาแพใหญ่แพใหญ่ตรงนี้ครับเรือใหญ่ตรงนี้ครับ ปาเอาตรงกลางตรงกลางเอาซุมยุมมาแล้วครับเอา นี่ครับตั้มครับซุมยุม ปาดนี่ครับเม็ดเม็ดเมื่อกี้พี่น้องเต็มมาเนี้ยครับดูเออ มาดูครับนี่แหละครับแพนี้แหละครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหซุมยุมครับซุมยุม อ่าพี่กึมพี่กึม ปึ๊บปึ๊บเส้นกึมเส้นกึมโอ้โหโอ้โห อะญะอะญะครับดูป๊อด เต็มบักคักเลยพี่น้อง เสียนกึมครับเสียนกึมครับดูเสื้อแดงตรงนู้นครับเต็มอะญะคือกันครับ อ่าเป็นช็อตเด็ดนะครับชาแรกบัตรสามพันครับพี่น้องปื๊ดดูดูครับกลางมาเต็มแห เอา เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังปลดปลากันอยู่ครับปื๊ดดูเจ้านี้ครับ เต็มครับเต็มเต็มดูครับเออดู ดูครับ ปลาใสสวยอยู่ครับ อ่าขยับมาฝั่งนี้เนี่ยครับมันบังต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย อ๋อ ถ้าไม่แข็งจริงทำไม่ได้นะครับปลดปลาทรงนี้
คอแข็งครับคอแข็ง
ครับคอแข็งอ๋อลืมลืมคอไปครับอ่า อ๋อฮะ คุณต้องแข็งอ่ะเป็นผู้ชายที่แข็งมากอ่ะ ถ้าไม่แข็งจริงปลดท่านี้ไม่ได้ครับ
กลางวันคอแข็งก็คือ
ก็ก็แข็งครับกลางคืนก็แข็งครับคอแข็งทั้งวันทั้งคืนครับ อ่ามาดูแพกลางครับดูแพกลางครับเม็ดเต็มแหอยู่ครับ ยุมไม่ยุมยุมไม่ยุม ฮึบฮึบมามาม้วนกันไปม้วนกันไปม้วนในปลาเวียนหัวโอ้โอ้เอาละครับเอาละครับเอาละครับโอ้โอ้เออพอได้ครับ โอ้ดูครับดูครับเจ้านู้นครับปืดสุมยุม อ๋อตรงกลางนะครับมันตั้มครับ เต็มอะญะอยู่ครับ อ่ามาดูหมวดสุวัสด์ครับหมวดสุวัสด์ครับ ปึ๊บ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 เอาละครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปซุมยูไหมครับซุมยูไหมครับ เอาละครับมาแล้วครับบึ๊บบึ๊บบึ๊บโอ้โห เต็มเต็มครับ อ่าดูเจ้านี้ครับมาอีกแล้วครับบอสพี่น้อง เต็มอะญะครับเต็มอะญะครับ มามามาเจ้านี้ครับ บึ๊บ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 โอ้ยเต็มครับ มาครับดูหนุ่มเบสครับหนุ่มเบสหนุ่มเบสจากบุรีรัมย์ โอ้ครับคนบุรีรัมย์หากินมันโอ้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 สุมยุ่ม <laughs> อ่ะเม็ดเต็มแหครับเม็ดเต็มแหอยู่พี่น้องมาขอจะจะ ขอจะจะหน้ากล้องตรงนี้นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมา สุมยุมครับสุมยุมครับโอ้โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้พี่น้องโอ้ไอ้ยา พอได้ มาพี่น้องมาลุ้นนะครับหวานปุ๊บหันมายิ้มให้ผม เหมือนมีเลสไนยังไงไม่รู้ นะครับไม่รู้แกบอกคิดในใจเฮ้ยอย่ามาถ่ายตรงนี้เด้ออะไรประมาณนี้หรือเปล่า มา ฮึบดูครับดูครับเม็ดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่มา ยิ้มให้ผมแล้วเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะมา อ๋อดูครับดูครับดูครับปั๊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 บเอ้ยนี่ค่อยหน้ายิ้มให้หน่อยเออ <laughs> เออรอบต่อไปยิ้มเยอะกว่านี้อีกนะครับ เมื่อกี้ยิ้มแค่มุมปากเอง เออ เต็มไอ้เนี้ยอยู่พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูแพกลางครับแพกลางครับเสื้อเขียวครับยุ่มไม่ยุ่มยุ่มไม่ยุ่มเออพอได้ครับ มามาทางนู้นครับทีมงานมาจากอุบล ปึ๊บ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 อ้าวสิบกว่านู่นครับ นู่นครับดูครับแพนู่นครับ เข้ามาเรื่อยๆครับแต่ละรอบก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะส่วนมากครับ ดูเสื้อแดงครับข้างหลังนะครับเห็นโยกโยกอยู่ครับเห็นโยกโยกอยู่ครับเข้าไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหเต็มมาเนี้ยครับผม มาพี่น้องเบ้ยเห็นเม็ดปุ๊บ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 เลยครับ นั่นครับเป็นสิบเลยครับ ปึ๊บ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  เอาละครับดูครับเทคนิคครับเขย่าเขย่าม้วนม้วนเขย่าเขย่าม้วนม้วนปื๊ดยังเข้าอยู่ครับ อ้าว เจ็ดแปดตัวนั่นแหละครับ ดูแหเหลืองครับแหเหลืองครับโอ้ซุ่มยุ่มครับปาดอยู่มุมนั้นครับเต็มอะเนี้ยเลยครับ ไกลๆฝั่งนู้นครับ จึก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 ครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปมาแล้วครับมาแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับปึ๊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 บเอ้ย ซุ่มยุ่มครับซุ่มยุ่ม เต็มเผาครับ จวดเออมา
คือว่าใช่เลยลูกพี่
อ๋อวันเอาเนาะแล้วครับเอาเนาะแล้วครับเดี๋ยวไปดูพี่น้องมามาดูแล้วพี่น้องมา ดูทั้งคนวางดูทั้งคนถ่ายนะครับดูชีวิตนะครับดูชีวิตคนทำมาหากินนะครับ ดูครับ ท่านจอมยุทธท่านระวังมันมื่นนะอะไรนะลื่น
มันจะหมื่นแล้วนะ มันจะหมื่นแล้วนะ
เออลื่นมันมื่นนะ
มันจะหมื่นแล้วนะ
เออ
เกี่ยวหญ้านี่แหล้ว
เข้าไหมพี่น้องมีเข้าไหมมีเข้าไหมครับ
บังเนาะเย็น คิดว่าข่อยบังหมู่เจ้าเนาะเย็น
มึงลงไปทำไมมันแล้วเลยดิ
อ่า ลุ้นครับเต็มไม่เต็มอย่าว่า
ผู้ใส่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ
แต่เพิ่นยังเปลี่ยนแห
ผมว่าไม่เต็มหรอกครับ
เปลี่ยนเลยดิเอาแหข่อยเลยดิ น่าจะเต็มไม้
คนถ่ายอะไม่ค่อยเต็มหรอกครับ <laughs> คนถ่ายไม่เต็มเท่าไหร่ครับ <laughs> อ่ามาพี่น้อง ลุ้นกันครับผม อ่าเป็นเจ้าแรกนะครับที่หว่านครอบไม้ครับ ในเมื่อเราตั้งใจหว่านเอาไม้ก็ย่อมได้ไม้แล้วครับพี่น้องมันเป็นสัจธรรมนะครับ ใช่ไหมพี่จอมยุทธ
แม่นแล้ว
อ้าวโหมันแล้วนี่ครับนี่ครับ <laughs> อ่ามาพี่น้อง
อันบ้านฟังนั่นบ่แม่นบ่ได้ป่าเลยครับ
อ่า
อยากมาเอาซะก่อน
มามาไหมครับมาไหมครับ
เออ
มันเขาใหม่
คอยให้มันเขาเข้าใหม่ บ่แม่นว่าตั้งกูลางบ่ได้ป่าเด้
ด เม็ดสกอนดูเม็ดสกอน ไม้ดิ้นได้นะครับ
เอา
ไม้มีชีวิต
เอาโชว์กับสรญาติหน่อยเนาะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ นับหนึ่งถึงร้อยไปเลยครับ เฮิบหนักมากเลยครับหนักมากเลยครับโอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับมามาซุมยุ่มซุมยุ่ม
คุณอยู่ไหม
ยุ่มไม่ยุ่มยุ่มไม่ยุ่มยุ่มไม่ยุ่มเ
อาญะ
ออนี่ครับ
อะญะอาญะ
เอา ผลพวงจากการหว่านไม้
ทีมงานทีมงาน
ทีม
นะ
ทีมงาน
งานครับ
เอ
ทีมงาน
เออ
อ
ไหนเนี่ย
ทีมงานไหนเนี่ย
ตะการครับตะการ
ปาตะการเหรอครับไม้ไหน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 นี่ดูกองเชียร์หันหลังมาเอาเสื้อเอาเสื้องามๆเสื้อหันหลังมา
เอามามา
งามๆเนาะ
นี่ครับตระการเหซิ่งครับผมอ่า เออ
คนปวงคนปวง
วันได้สองฉะไม่ไหว
คนปวงแต่ไม่พอบาท
แหหนักโคตรขึ้นดีกว่า
เออ เอา
ใครบอกว่าเสื้อเหลืองไม่หมาน
ท่านเสื้อเหลืองเป็นยังไงบ้างครับท่านเสื้อเหลือง
ไม่ใช่นะ โอ้ล้นเผาเลยนะ
โอ้โหปล่อยปลาอีกท่านเสื้อโอ้
โอ้ ล้นเผาเลยนะ
ดูครับ ถ้าปลดที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นี่ครับ ยืนแล้วก็ปลดสูงสูง
ลงซาซา
นี่ครับ ปลดตามใจฉัน ใครไปถึงไหนฉันไม่รู้แล้วแต่ฉันจะปลด <laughs> ไม่รีบ บัตรถูกบัตรแพงฉันก็ไม่รีบดู
ช่วงนี้ล่นเลยนะครับ ปลาก็ใส่อยู่
อ่าปลาตัวเดียวพันร้อยรอบ
สามตัวโล
เอาเอา
แม่นบ่
ม้วนม้วนนั่นยังหลอดไปอยู่เด้เด่น
ดูครับ
คือมีแต่ใส่ใหญ่ได้ไอ้
ผมจะถ่ายดูว่าปลาตัวนี้ใช้เวลาปลดนานเท่าไหร่
วานหันมีแต่ใส่ใหญ่ แต่ว่าม้วนม้วนเขาเห็นปูของเห็นพอดีเลย
ปลาตัวเดียวนะครับใช้เวลาปลดตอนนี้ปลาไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
นี่คือใส่งามเด่น
อ่าหนึ่งนาทียี่สิบวิครับ
ยังหลอดอยู่
น่าสนครับน่า
เอาแล้วครับ ปลาตัวเดียวนะครับตอนนี้ปลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
นี่เฮาก็สิมาเอาอีกคือเก่าเด้ครับ
มองหาคนเชียร์อีกครับโอ้โหอ้าวหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับปลาตัวเดียว
หนึ่งนาที
มาเอาละครับโยกกันไปโยกกันไปครับหมุนตัวครับหมุนตัวครับปึ๊บปึ๊บ
นั่นคือเก่าบ่
สุมยูไหมครับยูไม่ยูครับยูไม่ยูครับเออพอได้ครับ อ่ามาดูตรงนี้บ้างพี่น้องกำลังไล่แล้วครับ อ่าขอบหญ้าเหมือนกันอุ้ยเม็ดเม็ดเยอะเลยครับเม็ดเยอะเลย เอาเอา น่าจะหลายอยู่พี่น้องมันเป็น หญ้าครอบกิ่งไม้กิ่งอะไรเงี้ยมันโล่งๆตรงกลางครับ ต่อดูครับโอ้โหเต็มเลยครับตรงกลางตรงนู้น เต็มแหเต็มเพลาครับ มา ปิดข้างเสร็จแล้วครับเริ่มต้อนแล้วครับเริ่มต้อนแล้วครับ ดูเม็ดสกอนพี่น้องดูเม็ดสกอนโอ้ยเม็ดเจ้าสะเลยดู ดูครับเม็ดที่แหเต็มเลย เอาเอา ผลประกอบการรอบนี้น่าจะเด็ดนะครับ การันตีโดยอาจารย์สรยาตครับ โอ้ยดูเม็ดดูครับมา เอาเอาเอา มา โดดตุกตักตุกตักเลยครับโดดตุกตักตุกตักเลยหมอเอาเอา เอาหน้าเอาหน้าเด็ดแท้ครับเด็ดแท้ครับ โอ้ยเอาเอา มา ลงแหเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาดูผลประกอบการ เม็ดบุมบัมบุมบัมนี้มันจะเข้าให้ไหม เอาหน้ามาเอาแบบเต็มเต็มครับเต็มเต็มเพลาอายุอาญะหน่อยสิ เอาดูเจ้านู้นหน่อยครับเจ้านู้นเข้าฝั่งเหมือนกันครับน่าจะ น่าจะเด็ดนะครับน่าจะเด็ดนะครับเห็นหนักๆอยู่ครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป ปึ๊บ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 โอ้ปาดโอ้ยยัวเนี่ยเออ ปาดสุมยูมครับสุมยูม ดูครับดูครับ โอ้เต็มเลยครับ มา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 ดูทางนี้ต่อครับทางนี้ต่อครับ ปึ๊บ มา ลากไปที่เรือแล้วครับยกไม่ไหวแล้วครับ ยกไม่ไหวแล้วครับลากไปที่เรือแล้วครับ อ่าขึ้นแพแล้วครับขึ้นแพแล้วครับมา ซูมยูไหมครับซูมยูไหมครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ปึ๊บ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  หนักไหมหนักไหมหนักไหม ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป โอ้หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มบาดเออ เต็มแหอันเนี้ยครับผมพี่น้องก็ฟังแต่ละรอบแต่ละคนดูครับ มาเดินมาฝั่งนี้ครับดูพี่สุบันนะครับพี่สุบันเขาฟังคือกันพี่น้องโอ้ยต่ำชนเนื้อแหครับ มีเม็ดมีโยกอยู่ครับ มามามา ต่ำตัวหนึ่งครับแต่มันจะต้องมากกว่าตัวหนึ่งครับ หนึ่งต่อสิบ ว้าต่ำตัวหนึ่งแสดงว่าต้องมีประมาณสิบ โอ้ยดูหางน้ำตรงมุมนั้นครับดู หางน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับดูเม็ดดูเม็ด ครับ ปึ๊บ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 มาฮะ เอาลงเรียบร้อยครับลงเรียบร้อยแล้วรอติดตามผลงานได้ครับ มาดูทรงเหมือนหนักครับ หนักอะไรไม่รู้ครับ อุ้ยเห็นหางน้ำแล้วครับป๊าดมีปลาคอหรือเปล่า เอ้ยนานๆจะเห็นพี่สุบันยิ้มให้สักทีหนึ่งครับ <laughs> เอ้ย เม็ดอยู่ครับเม็ดอยู่ครับมา มาไหมมาไหมซูมอยู่ไหม โอ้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  ลวดเกี่ยวพี่น้อง มามามา ฮึบฮึบ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ รวบมาแล้วรวบมาแล้ว รวบมาแล้ว ยะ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  ปาดพอสิบตัวโบวะแกว่า มามาอึบอึบไปที่เรือไปที่แพแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปที่แพแล้วนะครับขึ้นแล้วมา ปึ๊บ ยูไม่ยูมยูไม่ยูมครับมาลุ้นกันพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับสองตัวแรก ส่วนมากเข้าฝั่งแล้วจะได้กันนะครับมา หาไหนปลดได้ง่ายก็ปลดก่อนพี่น้อง สลัดลงแล้วสลัดลงแล้ว ฮึบฮึบฮึบพี่สุบันพี่สุบันโอ้โอ้โอ้ยูไม่ยูมยูไม่ยูมเอ อ อ้าว พอแต่ได้ยูมครับพอแต่ได้ยูม อ่าดูพี่เล้งพี่เล้งแต่นู้นก็ยูมเหมือนกันครับอ่าดู อ่านู่นครับได้ยูมได้ยูม อ่าดูครับดูพี่สุบันครับ นี่ครับถ้าปลดปลาคอแข็งมาอีกแล้วครับ คอไม่แข็งปลดไม่ได้นะครับท่านี้ ดูครับบื้อ ดูครับเต็มอะญะเต็มอะญะดูครับบื้อ เต็มครับ โอ้ปลายี่สกปลานิล โอ้เต็มเลยครับเต็มเลยครับ วาน ข้อปลาย่าครับ ทีเดียวครับดูครับ กับยี่สิบโลไปแล้วครับ มา มาดูครับถึงคิวของโจแล้วครับโจจัตุนะครับเข้าฟังเหมือนกันมาดู มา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 โจจตุครับโจจตุครับปั๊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 บ ไม่เท่าไรไม่เท่าไรสามพันห้าพอไหม เออมา ปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับโจจตุนะครับโจจตุนะครับปึ๊บตอนไล่บอกเงียบเงียบ แต่ตอนดึงนะครับดูครับโจครับเออพอได้ครับผม นู่นครับพี่กึมพี่กึมดูครับเต็มอะเนี้ยครับฝั่งนู้น เสียนกึมครับเสียนกึมครับเต็มเพลาโอ้ยดูครับ มาพี่น้องลงมาไล่ป่าหญ้าเหมือนกันครับ ป๊อด แหคือสีไม่เหมือนกัน คนละครึ่งครับ มาไหมมาไหมมาไหม มาไหม เม็ดอยู่ครับเม็ดอยู่ครับ เม็ดอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยดูเม็ดดู โอ้ยปลานิลชิงแหโอ้ เอาเอาน่าจะไหลอยู่นะน่าจะไหลอยู่นะ โอ้ฟันธงเลยครับโดยสริยานะครับมานะครับ ผมมั่นใจนะครับหันมาด้วยนะครับ ใช่เลยพี่น้องใช่เลย
มีไหมมีไหม ของหินแล้วบัดนี้
มา ผมอยู่สูงผมมองเห็นชัด ล้านเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ชัดด้วยครับว่าพี่จะถูกหวยด้วยวันนี้ ไปซื้อไหมครับ สงสัยยังไม่ได้ซื้อครับ ไม่ได้ซื้อครับยังไม่ได้ซื้อมา ปึ๊บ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 โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เออซุ่มยุ่มเอาแบกไปแล้วครับแบกไปเรือใหญ่ดู เอาเอา
ไปยันเห็นบ่ถือหรอกอยากมา
เออนิดหน่อยครับไม่เยอะครับดูครับ ชัวดูครับเรือใหญ่แทบจม
ปีนี้
ดูครับแกได้เยอะนะพี่น้องได้เยอะนะครับดู ในลำเรือนะ เต็มอัญญะอยู่ครับ เลี้ยงไว้เลยครับเลี้ยงไว้ในเรือเลยครับ อ่ะ ปลาเยอะอยู่พี่น้องนะครับก็กระจายเข้าฝั่งด้วยอะไรด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็ได้ชมกันประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับเพราะว่ามาไกลด้วยแล้วก็เขาลงกันสายด้วยครับ ลงเกือบสี่โมงครับ พี่น้องนะครับก็ไม่ได้เราเก็บภาพตอนเขาขึ้นนะครับ เพราะว่า มันสายด้วยครับ อ่ะก็ปลาเยอะอยู่พี่น้องนะครับน่าจะ ผ่านกันเกือบทุกคนนะครับ อ่ะก็มาฝากกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่พี่น้องนะครับเดินทางกลับแล้วครับสวัสดีครับผม